สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยู่อำเภอหนองบัวแดงครับอยู่ตลาดสด นะครับ มาซื้อ บักฮุงมาซื้อมะละยังก่อ มะม่วงนะครับ เพื่อสิได้จัดบูธปลาร้ามืออื่นนะครับ อยู่ที่ร้าน มานะนะครับ นะครับวันนี้ก็สิมา ตลาดแรงครับพี่น้องครับ ไป ใส่แมสด้วย เอ้ย
หายอีกแล้ว แมสหาย
นี่ไงนี่ไหม ต้องใส่ต้องใส่ไม่ใส่ไม่ได้ โอ้ตลาดสด
ใช่ไหมจ๊ะโอ้ลืมแมส ค่ะเข้าไป
พี่น้องครับ อะไรสิอุ้ยกล้วย พี่น้องครับ มีไหมไม่มีหรอก ยังไม่มีปลาร้าเรา พี่น้อง คนบ่ค่อยหลาย นะครับเป็นตลาดสด โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ปลาทูปลาทู ปลาทูปลาทู เลือดไก่ ยำยำ ฮะ ยำตีนเอาไหม เอาไหมยำตีน โอ้ยใส่ลูกชิ้น แต่เสียน่าเหนียวนิดน่าอร่อยนะ
แป้งน้อยอร่อยค่ะ
กินเหรอ เดี๋ยวนะ
ไม้ละ10ค่ะ
อ่ะลูกชิ้นยังครับเนี่ย
เอ็นเนื้อเอ็นหมูนี่เอ็นเนื้อไก่จ้อเอ็นหมูปลาหนังกรอบ
แล้วนี่เอ็นหมูอ่ะ
จ้า10 บาททุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวดูมันก่อนเลย อันนี้
เอ็นเนื้อค่ะ
เนื้อ
จ้าเลือกเลยจ้า
กินเนื้อไหม
เอาเลยครับ
ชอบเหนือเหรอ
เอาแบบนี้มาลากก็ได้เดี๋ยวลากให้แม่ก็ได้
แซ่บเลย 50นะ นี่ครับ
แยกไปก็ได้
แต่แซ่บไปน้ำเพิ่มน้ำให้เนี่ยครับ แต่แซ่บ
น้ำมัน
เพิ่มน้ำให้เนี่ย
ต้องไปเอาเท่าไหร่
50เอาไหมลูกชิ้นปลาเอาไหม อยากไหม เห็นน้ำมันข้นนะ มันจะแซ่บ ไป ลุยต่อเลย ใช่ล่ะ ผู้หนึ่งอยากตำผู้หนึ่งก็อยากตำมัน ฮะ
ส้มมอ
เอาไหมส้ม
เดี๋ยวถามว่า มีสมมอให้ใส่น้ำปลาแดก
สมว่า ของไทยบ้าน โอ้ยพี่น้องครับของชาวบ้านพี่น้องครับเอ้ยเพิ่นน่ะ ปลาข้อก็มี นี่ปลาข้อซับเป็นท่อนอย่างดี อะไร สุดยอดเลยเนี่ย ฮะ
เอาเห็ดนะจ้า
มีหอดเห็ด
เห็ดค่ะ
หมากอีหยังครับนี่
หมากตำยานค่ะ
หมากตำยาน
จ้ากินกับเมียงค่ะ
ตำยาน
เอาเห็ดไปแกงด้วยค่ะ
เดี๋ยวครับ <laughs> ใส่ละใส่เฮา เบิ่งเลยครับพี่น้องครับโอ้ยบักหอยก็มีพุ่น
หอยปังจ้า
หอยปัง
อยากรู้ชื่อนะคะ
จ้าอันนี้มัดมือเสือบ่ครับนี่
มันเท้าจ้า
มันเท้าติ ขออนุญาตถ่ายในเด้อครับ ครับ ของกินบ้านๆพี่น้องครับ ไปเบิ่งต่อมีหยัง โอ้อุดมสมบูรณ์นี่ดิพี่น้อง อ้าวไปไหนล่ะ ฮะ บอก ไปสันพี่น้องไป ซุปหนึ่งยางไว้ขนาด ไก่ดำก็มี พวกน่ะเฮ็ดอ่ะ รักแด้ก็มีให้ เอา เนี่ยกล่องเท่าไหร่เนี่ย
เอาแบบนี้ก็แบบนั้น
นั่นเดี๋ยว50เลยเหรอ
แบบนั้นเนาะ
ครับกล่องนะ
อันนี้ก็50บ่
จ้า
เอาจากอัน
มั่ววะ
เอาอันเดียวครับ
อันเดียวครับ เดี๋ยวครับเฮ็ด นี่เฮ็ดนี่ยังนี่
เฮ็ดน้ำมา
เฮ็ดน้ำเฮ็ดก้อบ่
เฮ็ดกอ เฮ็ดน้ำหมาก
โอ้หมักจำย่านนี่เฮ็ดไปบ้าน นี่ยังอีกของบ้านๆพี่น้องสิว่าพี่น้องไอ้บางของบ้านๆ ปลาคุณน่ะ โอ้ยถั่ว ผัก เตา ปอกคอ นี่ยังล่ะ ฮะ ผักสไลด์นะ
ผักสไลด์ครับผักสไลด์
ปาดมางามเลยนะ ออมบางนี้ออม ใส่ ออมใส่ปลาไหลบ่ครับ นี่หมองออมมาห้องไหม หาหมองออมมา
กินบ่กินมาแล้ว
แม่ร้านเลย
เอาไปคุณนึงสิหาจุอยู่
ซื้อขนมเสร็จไปกินก็ได้
ก่อนเนาะงาม โอ้ยเนี่ย
ตอนกันด้วยนะ
บาละ ผักปัง ผักไส้แม่งามครับ ก้านจองโอ้ยไข่มาเนี่ยโอ้อันเนี้ย
ต่อ
ถุงละเท่าไหร่ล่ะแม่เนี่ย200
200กับ100นี่
200กับ100
ตัวนี้สูงแม่นี่
ของเอายาก
ถ้ามีต้อแม่มันตอดกว่าจะ
อะไรนะเนี่ยกำตึงหรือกำ
มักตำยานนะ มักตำยาน มันซ่อนผักพี่น้องเลย เอาอะไรนะ
นี่ยังก็
บักพริกผงมีไหมพี่
มีแล้ว
แต่ตัวอื่น
ข้าวละต้องไหม ข้าวละต้องไปใส่ปลาร้าไหม
ได้แล้วได้ครบแล้ว จัดมืออื่นไปพี่น้องครับมาก่อน
ทันไหม
มาซานะ
เอาไปกินเล่นนะ
กินเล่นเลยเหรอ มา ครับพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ไปเลยแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นปลาไหลบ่ว่าสิเป็นกบปลาคอปลาดุกผลไม้ ผัก พื้นบ้านนะครับอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องครับที่ตลาดแรง อำเภอหนองบัวแดงครับมื้ออื่นกิจกรรมพ้อกันนะครับ ครับผมหลังจากมาจากตลาดครับเขาได้วัตถุดิบนั่นก็คือ หมักหอยแล้วก็ยังบ่แล้วเพราะว่าเขาต้องไปหาร้านที่มัน ให้เพื่อนก้อยให้บ่นี่
เพราะว่ามันไม่ใช่บักหอย
แล้วก็จะไปเคียงเนี่ยบ่ ไป โอ้พี่น้องมาเที่ยวเอ้า นะครับน้องดิววัยรุ่นพาไปนะ
เขาขับมือเดียว
ถึงเขาไม่อยากเนี่ยแต่เขาก็เดี๋ยวก็กินเป็นนะ
ไม่อยากเนี่ย
นะ
เนี่ยใช่
นี่เรา คุณแม่เรียกจะพาไปนะ อันนี้ออกถนนแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ ซ้ายตรงไปถึงวัดแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีก ถึงไฟแดงเลี้ยวขวา
อ๋อโอเคตามนั้นนะครับ
โอเค
เลี้ยวซ้าย
ถึงแล้วครับ
ฮอดแล้วไป
หาแนวเคียงเนี่ย
กางมุ้งอย่างดีไป
เนาะ
ไป
แล้วบัดนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมา
ขออนุญาตถ่ายสวัสดีครับ
เขียงเนื้อครับโอ้ย
หาซื้อเนื้อเดียว
หาซื้อเนี่ยเพีย
เนี่ยไปกินใส่
คนโตนเอ็น
ไปกินอยู่รีสอร์ทจ้ะ
เราเฮ็ดให้นั่นแหละบ่แม่มันก็บ่ได้
โอ้เฮ็ดบ่ได้
แม่มีเวลาเฮ็ด
อัน
ได้กินอะไร มานี่สิเดี๋ยว
เอาช้อนหั่น เอามีดหั่นเอาบ่แม่นช้อน
เบิ่งซุมื้อเบิ่ง แม่มันให้ก็บ่ได้บอก
มีเสียงบ่
โอ้ครับครับเออหั่น
เจ้าก็ยืนหั่นได้เลยน่ะยืนหั่นเพิ่นโต
เออเอาเฮ็ดรถเฮ็ด
หันแล้วเฮาก็จังไปหา
เจ๊เจ้าเอาไปหั่นไป
ฮะ
ไปจัดการ อีแม่เพิ่นให้ไปเฮ็ดอยู่มาใส่น่ะสิมานี่ใส่ไปใส่
ซื้อบ่
อันผมมา
มานะซับสโตร
มื้ออื่น
สิขายปลาแดก
ปลาร้ามาโปรโมท
เอาลายเป็นไหน คุณหัววาย
โอ้ยกินมาลือ
คนรู้มันหลายมันขาย
มันต้องมีของไหวเลยนะมันต้องหมดแล้ว
ลองเบิ่งเครื่องรถได้ซ้ำไหนลองเบิ่งก่อน
ไอ้แฟนเขามาแยกกันไปยังเซียนน่ะ
เออ
เซียนไปเบิ่ง
ไปเขาไปเบิ่ง
ไม่บ่เด้อบ่เด้อ เยี่ยมนะ
แล้วโอ้ย
ไปเบิ่งซะ มายายสอนมา
เนื้อจุ
มื้อนี้นอนอยู่หนองบัวแดงนี่ติ
จ้า
โอ้นี่
อยู่รีสอร์ทอิหยังหรอก
ว่านั่นเครื่องอยู่แม่ใกล้แล้ว
อ๋อยายบ่ให้เสียเปรียบดอก
อีกหน่อยนึงนี่
โอ้ยไรป่า
คิดเอาค่าซอย
เนี่ย เครื่องโลดซ้ำนั่น จุ
พอไหม
พอไหม
พ่ออยู่บ่
อุ้ยพอ
โลเท่าไหร่ครับ
350
เพิ่มไปอีกก็ได้จ้า
350
ซอยสิ
จ้า
แม่นครับ
ซอยจุเนี่ยแม่
ป้าสม
เจ๊ได้จะซอยเองบ่
เฮ้ย
ไปมันมีคมๆน่ะไปซอยเองไป จะถูกใจเจ้า
ซอยผู้ซอยเป็นก็ซอยเป็นแล้วมีแม่
ไปไปเจ๊ไป
โอ้เนี่ยแดดเดียวกัน
ซอยทั้งนั้นก็ได้ซอยน่ะ
เอามา
เออ
เอายังถือใจพวกเจ้าเอา
สะดุดซอยทางไหนเจ้าเอ้า
บ่พอจะปากไปอีกเดี๋ยวแม่เพิ่นฟังเอาจะขีดจะขีด
เออ
แค่นี้บ่ครับ
ตา
เออใส่ถุงนี่
ซอยใส่ถุงเลย
ดึงตูดไม่เลยบ่แม่น้องยำพื้นมันบ่นี่
สิซอยใส่ถุงยาง
จักแล้ว
บ้าสิซอยถุงยาง
เออใส่หันแหละ
ดอกโต้นั้นว่าเป็นหยัง
เออแล้วกลางมุ้งอยู่
เอาอยู่ไหมหรือว่าจะยังไง
เดี๋ยวคุณหันไปก่อนดิ คุณหันไปก่อน
นี่เหรอ อันนี้อะไรครับเรียนเนี่ย
ได้เลย
เที่ยวจังไดวะเนี่ย
เกี่ยวเข้าไปคนเอาเลย
หมูเล่าไหมไป
เขาก็ไปซื้อ
คนแก้วไปจำมือซื้อนี่เดี๋ยว
จ้าจุซื่อๆเนี่ยจ้า
แก้วเบียร์
นี่ดีพร้อมบ่เนี่ย
แอลบี
มีตรงนี้แล้ว
นานเดี๋ยวอีแม่เราจัดการให้
มีฮอตดีฮอตซีฮอตเอ
แต่แม่นแม่นเอื้อนเอื้อยแล้วให้เลยเลย
เอิ้นเราแม่เนาะเราว่านเฒ่าอยู่
อืม จบเลย
รู้เบิ่งหน้าเจ้าของ
นี่บ่
เฮาเฒ่าก็เอื้อยไป
แม่
เอาอะไรก็เอาโลดเต็มเลย
ลองนี่ละ
ได้สร้างเอาสร้างมัน
เออจังมาสั่งเอา
เออเอากาไว้ยิ้มเฮาน่ะ
เออ
แล้วก็จังสั่งใหม่ก็ได้ พอแล้วจังสั่งก็ได้เนาะ
อืมโดย
สู้ๆกัน
อ้าว ยาว ปิดไว้ก่อนเนาะ
ครับพี่น้องครับบรรยากาศดีดีข้าวแรงครับ หนองบัวแดงครับ ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งเด้อ ผู้หนึงอ่ะซอยเนื้ออยู่ครับ งามเนาะ เอาละครับพี่น้องท้ายคลิปนี้นะครับ ก่อนสิมาบ้านเฮากะ มารบกวนอ้ายชายเพิ่น ร้านปลาเผานะครับซื้อร้านหยังครับอ้ายนี่
สอเกษตรราชประวินปลาเผาครับ
เนี่ย นั่นๆอิหยังก่อนสอเกษตร อิหยังก่อน ใช่ไหม เอา
อาหารตามสั่งทุกอย่าง
อาหารตามสั่งทุกอย่าง
ปลานิลสดก็มีนะครับ
โอ้ยปลานิลสดก็มี กระแซบกระแซบพี่น้อง
อย่างจะมีพี่น้อง
ก็ได้
สดเลย
เอาสุดยอดสุดยอด รบกวนให้ย่างมัมให้พร้อม กับก้อยบักหอยให้พร้อม ครับ ที่เส้นปลาร้าพร้อม ใส่ฟ้ากินคือยานี่บ่ ยกฟ้าคือยานี่รถ เนาะ
แซ่บ ตำปลาแม่แม่แซ่บแซ่บ
เออเอา
แซ่บอีหลีเด้อ
เอิ้นแม่แล้วบ่ต่ำให้เด้
เตี้ย
เอื้อยตัว
ให้
เอาจะเอิ้นจังไรสนา
เอื้อยตัว
เอื้อยตัว
เอื้อย
แม่
ตำให้อีหลาเลยจ้า
เนาะ
แม่น โอ้ยแต่แม่นจอดถึงร้าน
ใจดีเนาะ
ใจดีให้ใจดีให้ เอาผู้ใดอยากมาซื้อก็มาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ตามตลอด
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
เนี่ย
จ้าแฟนคลับเนาะ
โอ้ยแฟนคลับเนาะ
ละครน้ำเด้อบริการหมอลำทางช่อง YouTube เบิ่งเจ้าของ YouTube ด้วยนี่เด้อ นี่ล่ะ
นี่เต็มโอ้ยรอ
ช่อง ถ่าย YouTube ด้วยนี่
รอเนาะเจ้าของ YouTube ก็รอรอ
อยู่แล้ว
แม่นน่ะ
คักคักคัก ขอบคุณครับ ย่างเนื้อพี่น้องเอ้ย โอ้คัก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  บรรยากาศดีดีพี่น้องเป็นตาอยู่ให้ น้องบัวแดงก็เป็นตาอยู่เนาะ อ่ะ
ยากคนยากโอ้ยยังอยากเห็น นี่ตลาดบ้านไหนเดี๋ยวพากันน้ำเบิ่งกันเด้
จ้า
เว้ย
กำลังกินข้าวน้องมะพร้าวพอดีเนาะ
ตามนั้นนี่เลยว่ามันที่สุด
นี่บ่ธรรมดาเนี่ยมีจ้าง
พี่น้องครับมันดู
ดารามาโปรโมทร้านเลย
มาส่งปลา มาจากภูเวียงบ่
มาจากภูเวียง
อ๋อ
ปอยฝ้าย
สวัสดีค่ะ มาส่งปลา ปาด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  ส่งปลาสดสวัสดีครับ ส่งประจำบ่ครับ
จ้า ตำเลยตำให้กินที่ละ ตำเลยโชคดี
เออ เบิ่งพี่น้องครับส่งปลา ส่งปลาสด โอ้นี่เพิ่นส่งปลา มาจากอำเภอภูเวียง พี่น้องครับอนุญาตเด้อ เป็นหยังกะทายโอ้บุญ
ผู้ใดแวะ
สดสดสดเอา
บอกผู้ใดแวะมาเที่ยวงานจะสูบบอกมาร้านนี้เลย
มาเด้อพี่น้องเด้อปลาเผาสดสดบุญ โอ้ครับแน่ครับแน่ จำหน่ายปลานิลซีพี ปลา ก็แข็งแรงเนาะ
49
เดี๋ยวนี้ตกโลเท่าไหร่ครับ เฉลี่ยเอาเฉลี่ยเอาภาพรวม 10
52
อันนี้เลี้ยงเองหรือเปล่า
ไอ้ค่ะ
ลงบ่อป่ะเนี่ย
ไปไป โทษขอโทษ อ๋อ สดจังได้เนาะพุ่นอ่ะ
จังได๋เป็นอยู่
เอ้ย
ขอนอกมาแต่ว่าก็ปืน
นอกมานำมันบ่
ถ้าว่าใส่ยาสลบคนที่ดิ้นเกินปาก
แห้งดินแห้งบาดเนาะ พี่น้องเอ้ย ครับ นะอีกหนึ่งอาชีพพี่น้องครับ เออ ชมกัน ร้านปลาเผา เก็บบรรยากาศพี่น้องเลยเพื่อนกันครับขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ อุ้ยปลาไม่จะใส่งาม ใส่นี่
ย่างปลาก็ย่างปลา
เออ
ย่างปลา เอา หอมไหมคะ ผู้ดองแท้ได้น่ะ
อ่ะ หอมปูดองพี่น้องเอ้ยสุดท้ายท้ายสุด เอาสุดท้ายท้ายสุดเลยฝากกับ ร้านปลาเผาเขาเนี่ยอยู่หม่องใด
อยู่ หนองบัวแดง
จ้า
หน้าสำนักงานสสมนะ
จ้า
มีปลาเผา มีอาหารตามสั่ง แล้วก็มีปลาสดพร้อม
จ้า มีลาบมีก้อยมีต้มมีออมเพีย
มีหมดทุกอย่าง
ลาบไก่ลาบหมูโอ้ยพี่น้องเอ้ยได้แม่นขอบคุณหลายๆมีน้ำใจเฮ็ดให้น้องให้นุ่ง นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าสิมาอุดหนุน
จ้า
เออ หรือมื้ออื่นนี่ล่ะห้าหิว
<laughs>
เออ
อุ้ยเปิดแต่เวลา6 โมง 7 โมงเวลา
เออ
มาโลดมาเด้อก่อนสิกลับบ้านมาแวะ
แมนแมนแมน เอาฝากกล้องไว้เอาแล้วครับขอบคุณหลายๆครับจ้า
ก่อนสิกลับบ้านมาแวะกันจ้า อ่ะพี่ทีมมาเลย